สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่องไข่ย้อยสตูดิโอนะครับผม ห่างหายไปเนิ่นนานเหมือนกันนะครับ รอบนี้หายไปเกือบสองอาทิตย์นะครับ ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ ติดภารกิจนะครับหลายๆอย่างนะครับผมนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปลงนะครับ พอดีวันนี้พอมีเวลานะครับก็เลยอยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีอีกเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าวันนี้มาทำเกี่ยวกับบอนสีที่มี ที่ลักษณะเขาเรียกว่าบอนป้ายนะครับ ก็คือบอนสีที่ชื่อว่านางไหมนะครับ ผมตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ แต่ว่าสีสันนี่สวยนะครับผม บอนป้ายนี่ก็คือบอนที่ สีพื้นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะป้ายทับด้วยอีกสีหนึ่งนะครับ ผมเขาเรียกว่าบอนป้ายนะครับ ผมก็จะมี วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมกันเนี่ยคือจะมีอยู่สองตัวนะครับ ผมก็คือนางไหมนะครับ และอีกตัวนึงคือพระนครนะครับ อ่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับ แตกต่างกันแบบไหนนะครับ ในส่วนของทั้งนางไหมและพระนครนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมรับฟังกันนะครับ ในส่วนของนางไหมกับพระนครครับ เป็นไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมอ่าบอนสีนางไหมก่อนเลยนะครับ ผมนะครับบอนตัวแรกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ลักษณะบอนของนางไหมนะครับ ผมนะครับบอนนางไหมเป็นบอนที่มีมานานแล้วนะครับ นานอ่าเป็นบอนเก่าบอนแก่ของของไทยเราเลยนะครับ นางไหมนี่อยู่ในตับของขุนช้างขุนแผนนะครับสำหรับบอนตัวนี้นะครับ ไปดูที่ลักษณะใบของนางไหมก่อนเลยนะครับ ผมนะครับ นางไหมจะเป็นบอน อ่าบอนใบไทยนะครับ คือหูฉีกไม่ถึงสะดือนะครับ ผมปลายใบแหลมนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าบอนใบไทยนะครับ ผมนะครับ สีพื้นนะครับของนางไหมจะเป็นสีพื้นสีเขียวนะครับนะครับ สีพื้นสีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ สีพื้นสีเขียวนะครับ กระดูกของนางไหมนะครับ กระดูกกระดูกของนางไหมจะเป็นสีแดงนะครับ ผมนะครับ นี่คือส่วนของกระดูกของนางไหมนะครับ นี่นะครับ กระดูกนะครับเขาเรียกว่ากระดูกนะครับ นะครับ นี่นะครับ กระดูกของนางไหมนะครับ นะครับ เป็นสีแดงนะครับ สีพื้นใบจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ อ่าที่เขาเรียกว่าบอนป้ายนะครับ คือว่ามีสีป้ายด้วยสีแดงนะครับ ในส่วนของนางไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ คือป้ายป้ายทั่วๆใบนะครับ บางทีอาจจะป้ายเต็มใบบ้าง ป้ายนิดนึงบ้างนะครับนะครับ ในส่วนของนางไหมครับ นี่นะครับ กระดูกสีแดงนะครับ อันนี้อันนี้ป้ายไม่เยอะนะครับนะครับ ตัวนี้ป้ายเยอะหน่อยครับนะครับ ตัวนี้ป้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดเม็ดสีขาวนะครับ กระจายทั่วทั่วใบนะครับ นะครับ สะดือนะครับ สะดือนางไหมสีแดงนะครับ ผม นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นางไหมนะครับ ก้านนางไหมนะครับ ก้านนางไหมจะเป็นก้านสีดำนะครับ นะครับ ก้านสีดำชัดเจนนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาเขาเขาจะเป็นบอนที่ลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะอ่า เป็นบอนที่ป้ายมาจากเล็กเลยนะครับ ในส่วนของบอนบอนนางไหมนะครับ เป็นบอนที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นบอนไทยเราที่มีมานานแล้วนะครับรู้สึกว่าบอนนางไหมนี่เขาจะชอบอ่า ชอบชอบอยู่กับแดดหน่อยนะครับผมนะครับบอนนางไหมอยู่อยู่ใต้สแลมสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กำลังพอดีเลยนะครับสีเขาจะกัดมา อ่าสีเขาจะกัดมาเข้มและชัดเจนนะอย่างอย่างอย่างต้นนี้นะครับนี่ผมไว้ไว้ใต้สแลม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนต้นนี้ผมไว้ในร่มนะครับไว้ในร่มก็คืออ่าไว้ใต้ชายคาบ้านนะครับ ต้นนี้ก็จะสีสดกว่านะครับในส่วนของนางไหมนะครับ นางไหมนะครับอ่าเป็นต้นที่แข็งแรงนะครับคือรดน้ำวันละครั้งก็ได้นะครับผมนะครับเขาเป็นต้นที่ว่าทนทนต่อสภาพอากาศพอสมควรเลยครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทนต่อสภาพอากาศแบบ กลางแดดจัดๆเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับสำหรับบอนบอนสี บอนนางไหมนะครับนะครับ ความเป็นไปเป็นมาคร่าวๆนะครับ ที่ผมทราบมาเนี่ยก็คือเป็นบอนเป็นบอนที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะครับแล้วก็มีมีมานานแล้วครับผมแล้วก็เป็นบอนที่แผงมาจากบอนที่ชื่อว่าขุนศรีวิชัยนะครับสำหรับบอนนางไหมนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับบอนป้ายที่สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ว่าในส่วนของอ่าทิกเล็กๆน้อยๆสำหรับนางไหม ส่วนตัวผมคิดว่าเลี้ยงไว้ใต้สแลมสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กำลังดีเลยนะครับผมนางไหมจะกัดสีมาได้สวยสวยมากเลยนะครับ สดนะครับป้ายอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอนสี นางไหมนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะไปดูพระนครกันต่อเลยนะครับผมพระนครนะครับเป็นบอนที่แผงมาจากอ่านางไหมแล้วก็ขุนศรีวิชัยนะครับผมบอนตัวนี้ชื่อว่าพระนครนะครับอยู่ในตับของจังหวัดนะครับผมเมื่อสมัยก่อนนะครับ อาจจะมีจังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรีนะครับผมรวมกันกลายเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับพระนครอยู่ในตับจังหวัดนะครับจากข้อมูลที่ผมได้ทราบมานะครับ ลักษณะของพระนครนะครับผมเป็นบอนใบกลมนะครับบอนใบกลมก็คือหูฉีกไม่ถึงสะดือนะครับ นะครับลักษณะนะครับนี่หูฉีกไม่ถึงสะดือนะครับปลายเขาจะจะไม่แหลมและจะไม่ยาวมากนะครับลักษณะใบของเขานะครับอันนี้คือบอนใบกลมนะครับผมนะครับเป็นบอนป้ายนะครับบอนป้ายคือสีพื้นอีกสีหนึ่งครับสีพื้นคือสีเขียวนะครับผมป้ายทับด้วยสีแดงนะครับ สะดือนะครับมาดูที่สะดือก่อนนะครับสะดือเป็นสีสีแดงนะครับสำหรับพระนครนะครับกระดูกก็เป็นสีแดงนะครับนะครับ สำหรับพระนครนะครับสีพื้นนะครับ สีพื้นเป็นสีเขียวนะครับผมป้ายทับด้วยสีแดงนะครับเขาจะป้ายลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เล็กเลยนะครับสำหรับบอนบอนบอนพระนครนะครับบอนป้ายนะครับจะไม่เหมือนบอนกัดสีนะครับที่ว่าค่อยๆเปลี่ยนลักษณะไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับสำหรับบอนพระนครนะครับ เป็นบอนที่สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับบอนป้ายนะครับใบกลมๆน่ารักน่ารักนะครับ แผงมาจากนางไหมแล้วก็ขุนศรีวิชัยนะครับผมสำหรับบอนสีพระนครนะครับ อ่า ลักษณะต่อมานะครับเขาจะมี จุดเม็ดสีขาวแล้วก็เม็ดสีชมพูนะครับกระจายทั่วใบนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับพระนครนะครับ นะครับ นี่นะครับพระนครนะครับ ก้านก็จะคล้ายๆนางไหมเลยนะครับ แต่ว่าก้านก้านพระนครเนี่ยในส่วนตัวผมนะคิดว่าก้านเขาออกมาทางสีแดง อมดำซะมากกว่านะครับสำหรับพระนครนะครับ นะครับ เป็นบอนที่สวยตัวหนึ่งเลยครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับบอนสีพระนครครับนะครับ ในส่วนของราคาของพระนครเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยไปถึงหลักพันนะครับผมนะครับ ก็จะสูงกว่านางไหมขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ฟอร์มของไม้นะครับ บอนสีพระนครนะครับเขาจะชอบอยู่อ่า ใต้สแลมนะครับผมไม่ชอบอยู่ในตู้เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่ในตู้นี่สีจะไม่สดใสเท่าไหร่นะครับ พออยู่ใต้สแลมสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสีเขาจะกัดมาเข้มนะครับ สวยนะครับผม นะครับ เป็นบอนที่แข็งแรงนะครับ ไม่ทิ้งใบง่ายนะครับสำหรับพระนครนะครับผม นะครับ เป็นบอนที่สวยตัวหนึ่งเลยครับ นะครับ ประมาณนี้ครับบอนสีพระนครนะครับ นะครับ ต่างจากนางไหมนะครับ ก็คือลักษณะของใบนะครับ นะครับ ในส่วนส่วนความต่างของนางไหมคือพระนครใบกลมนะครับ ส่วนนางไหมเป็นบอนใบไทยนะครับ ประมาณนี้ครับ บอนสีพระนครนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับบอนสีนางไหมและก็บอนสีพระนครนะครับผมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ เกิดดูแล้วเกิดชอบเกิดถูกใจนะครับ ฝากนิดนึงครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับช่องไข่ย้อยสตูดิโอนะครับ ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ ผมที่รับชมนะครับ ในส่วนของเพจนะครับ ผมก็มีนะครับอ่าเป็นชื่อของสวนผมเองนะครับ ชื่อว่าบ้านสวนโอชินะครับ ผมนะครับสวนผมเองครับ แล้วก็อยากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ อยากจะหยิบยกคำพูดของอาจารย์วิรัตนะครับ จากสวนมาลัยทองนะครับ ผมอาจารย์บอกว่า <coughs> ถ้าเราดูแลเขาให้ดีดูแลเขาให้ดีนะครับ สักวันหนึ่งเขาก็จะดูแลเราเหมือนกันนะครับ ผมคำพูดนี้นะครับสำหรับในส่วนตัวผมนะครับ ชัดเจนนะครับผมนะครับ บอนสีไทยแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมนะครับ ผมคลิปนี้นะครับคลิปบอนสีนางไหมและพระนครนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่องไข่ย้อยสตูดิโอนะครับ ผมลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ